สวัสดีค่ะผู้ฟังมาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันค่ะ เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน สิบสี่ นายพร้อมรถยนต์บรรทุกสัมภาระหกล้อจำนวนหนึ่งคัน รถยนต์บรรทุกขนาดเล็กจำนวนหนึ่งคันออกให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนื่องจากได้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่อย่างต่อเนื่องส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยดำเนินการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงและเคลื่อนย้ายประชาชนไปในสถานที่ที่ปลอดภัยรวมทั้งแจกจ่ายเครื่องอุปโภคบริโภคน้ำดื่มจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบขวดทั้งนี้หน่วยเฝ้าติดตามสถานการณ์โดยประสานกับส่วนราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิดเพื่อดำรงความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีณพื้นที่หมู่ที่หกบ้านหาดใหญ่ตำบลชลครามอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีและนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะ